เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงพี่ตอนนั้นครับ
ก็มันชุลมุนครับผมไปทำร้ายร่างกายน้องอีกคนหนึ่งก่อนครับผมก็เลยพยายามแยกออกมาเลยดึงมาบ้านพักก็ให้ลูกพี่ตัดสินว่าใครผิดใครถูก
อืม
ทีนี้มาหันหลังให้ไปเอามีดในครัวแล้วมาเลยครับทีเนี้ย
อืม เริ่มแรกมีมีปัญหาอะไรกันครับ
ก็บ่มีปัญหาหยังกันหลายครับมันผิดใจกับน้องคนอีกคนหนึ่งอยู่แล้วครับผมก็พยายามห้ามไว้มาตลอด
อืม
ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นู้นแล้วครับเขามีปัญหาน่ะ
ผู้ก่อเหตุนี้เข้ามายังไงพี่
หาว่า แต่ก่อนบ่ครับก็มาอยากมาเฮ็ดงานนำก็มาวนอยู่นำหมู่นี่แหละครับขอเฮ็ดงานลูกพี่ก็ให้เฮ็ดงานนำ
อืม
ก็เคยให้ออกไปเทื่อหนึ่งแล้ว ก็ว่าสิปรับปรุงเจ้าของใหม่อยากกลับมาเฮ็ดงานใหม่ลูกพี่ก็ให้มาเฮ็ดมาบ่ทันก็มาสร้างปัญหาอีกครับ
ช่วงที่เกิดเหตุเขามาทำอะไรตอนนั้นณจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ตอนนั้นบ่ครับ
อืม
พวกผมกำลังสิไปต่อไฟฟ้าครับ
อืม
เขาไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างถนนเลย
ครับ
ผมกำลังก้มพันสายไฟกันอยู่ก็ไปเตะน้องคนนั้นครับ ผมก็ต้องโดดเข้าไปช่วยก่อนเลยเนาะ
เขาไม่พูดอะไรเลยเหรอครับเขาเดินเข้ามาเตะ
ครับบ่ได้เว้าหยังเลยครับ
เคยมีปัญหากันมาก่อนไหมครับ แล้วโดนตรงไหนบ้างครับ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครับ
โอ้ที่แรกก็เตะ
ถูกเตะปาก
ฮะ
ถูกเตะปากครับ
ถือเตะปาก
ครับ
ครับ
นั่ง
แล้วก็ถือหยังเนี่ยเนี่ย
เอาอีหลีแหละครับ ก็เตะหมอนี่น่ะก่อนที่แรกน่ะ
แล้วแขนนี่ถือหยังครับเนี่ยแขน
แขนถึงมีดครับ
มี
ถือมีดฟันมา
ครับ
เงียบจักเข็มครับเนี่ย
นับ
บ่ได้ทำแล้ว
คนนี้บ่ได้นับบ่ได้เบิ่งเพราะมีดสองสั้นครับแผลลึกครับ
บ่ได้ถามหมอเลย
ยิบทั้งหมดจักเข็มก็เจ้าเนี่ย
สิบสองครับ
สิบสอง
มันก็สิเครียดให้น้องผู้นั้นมันโดนละมั้ง ถึงไปเตะเขาเนาะ มันเป็นผู้ใหญ่มันก็ต้องห้ามตัวแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดซั่น
เข้ามาทำงานกับเรานี่นานหรือยังครับ
ให้ออกไปรอบหนึ่งเลยเด้ครับเพิ่งกลับมาทำงานได้นี่บ่ฮอดสิบกว่ามื้อหนึ่งเด้ครับ กลับมาทำรอบนี้นะครับ ก็ออกฤทธิ์อีกแล้วนั่น
ก่อนที่เขาจะฟันเขาได้พูดอะไรบ้างครับ
ไว้บ่ได้เว้าแล้วครับ
นี่หน้าเขาบอกคืบหน้ามันเป็นเป็นยังไงที่เราบอกคืนสองนาทีหรอ
ที่มีปัญหาทะเลาะทำร้ายกันตามตามที่คลิปในภาพนะครับ ที่แยกทางออกไปอำเภออากาศอำนวยเมื่อคืนนี้ก็คือว่า มันเป็นปัญหาทะเลาะกันระหว่าง คนงานก่อสร้างด้วยกัน คนงานก่อสร้างเก่าสองสองราย แล้วก็ คนงานก่อสร้างใหม่หนึ่งรายที่ทำร้ายร่างกาย กันเนี่ยนะครับ มาทำด้วยกันแล้วเกิดทะเลาะทะเลาะกัน ก็เลยจะออกจากงานทีนี้ ไปเจอมีดที่อยู่ในห้อง ก็เลยจับมีดมาไล่ฟันคนงานเก่าสองคนนั้นนะครับ ได้รับบาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลขณะนี้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วอาการปลอดภัยครับ ส่วนผู้ต้องหาก็คนที่ทำร้ายก็จะเรียก มาทราบรับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาทำร้ายร่างกายกันต่อไปครับ
ตรงจุดนี้ใช่ไหมครับจุดที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ ใช่ครับก็
เกิดเหตุประมาณกี่โมงครับตอนนั้นครับ
อ่าประมาณทุ่มเศษๆครับ
อืม
ก็ อ่าคนงานก่อสร้างสี่คนก็ทะเลาะกันอยู่ตรงนี้แหละครับ
อืม
ประมาณสิบนาที อ่าแล้วก็มีการอ่า ไอชกต่อยกันบริเวณนี้อ่าครับ ก่อนที่อีกฝั่งหนึ่งจะวิ่งหนีแล้วก็อ่ามาทะเลาะกันอีกรอบสองแล้วก็วิ่งไปที่บริเวณไอ้
ขณะที่เราถ่ายวิดีโอเรานึกกลัวไหมครับตอนนั้นครับ
เนี่ย <laughs> ก็ไม่กลัวครับ
อืม
ก็บอกให้น้องโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาระงับเหตุ อ่าครับ